ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวในส่วนของ ห้า สกินจากเกม Honour of King นะครับถ้าร่วมมือกับเกม aov สกินพวกนี้นะครับจะอยู่ระดับนะครับตั้งแต่ Ultimate ถึง Miracle นะครับสกินแรกที่เราจะพามาดูนะครับนั่นคือสกินของวูคองนะครับสกินเนี้ยเป็นสกินนะครับที่มีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียง แล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลบอกเลยว่าโมเดลเท่มากเลยครับนี่นะฮะ นี่นะครับอือหือนี่ครับนี่เลย แล้วก็สกินนี้รูปโปรไฟล์ขยับได้ แล้วก็จะมีในส่วนของ นี่ครับ ปุ่มสกินนะไม่แน่สกินนี้อาจจะอยู่ถึง Mythical นะครับเพราะว่าสกินนี้ในเกมนี้เป็นสกินที่ต้องใช้ลูกแก้วชมพูในการแลกเปลี่ยนนะครับส่วนเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่การโจมตีปกตินะครับการโจมตีปกตินะครับจะมีเอฟเฟกต์ของดาวกระจายออกมาจากตัวเป้าหมายที่เราโจมตีนะครับเห็นไหมครับ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของสกิลที่หนึ่งครับ นี่ แล้วก็ฟาดครับเป็นดาวนะครับ นี่เลยฮะ ชึบ เป็นดาวเป็นค้อนบ้างนะฮะมีหลายแบบ ทั้งดาบทั้งค้อนนะฮะทั้งดาว เฮ้ยแล้วก็มีป้ายนะครับ มีป้ายด้วยนะ ป้ายจราจร ชึบ มีหลายเอฟเฟกต์มากครับ แล้วก็สกิลที่สองครับ นี่แหละ ชึบ ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับ นี่ ultimate ครับ ชึบ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปครับ นี่ครับท่าวาร์ป เป็นลิงนะฮะ ชึบ แล้วก็วาร์ป สกินต่อมานะครับเป็นสกินของมูราดนะครับสกินนี้นะครับมีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลแล้วก็จะมีปุ่มสกินรูปโปรไฟล์ขยับได้นะครับสกินนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ระดับ Miracle นะครับนี่แหละ เป็นหนึ่งในสกินที่ผมชอบมากเพราะว่าเอฟเฟกต์อ่ะ มันเท่มากนะครับ นี่นะฮะ ด้านหน้าด้านหลังครับ แล้วก็รูปโปรไฟล์ขยับได้แล้วก็จะมีปุ่มสกินปุ่มนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่การโจมตีปกติแล้วก็ passive ครับนี่นะฮะ การโจมตีแล้วก็ passive แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลหนึ่งครับ นี่ครับเงาจะเป็นสีดำนะครับบอกเลยว่าเท่มาก นี่นะ ชึบ
昨日前事皆可弃，明月松风宝剑。
นี่ครับแล้วก็สกิลที่สองครับ นี่ครับสกิลสอง พลังยินหยางนะครับขาวดำ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับ นี่ครับ <laughs> เป็นการตัด เข้าหากันนะครับเป็นสีดำ นี่ครับอย่างเท่อะดูดิ นี่ครับ ชึบแล้วก็เอฟเฟกต์ท่าวาร์ปครับ นี่แหละท่าวาร์ป ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินมูราดนะครับ สกินต่อมานะครับเป็นสกินของคลิกซี่นะครับสกินนี้นะครับมีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลแล้วก็จะมีปุ่มสกินนะครับ สกินนี้นะครับระดับก็คิดว่าน่าจะเป็น ultimate นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์สวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ นี่เลย
事在人为。
ครับด้านหน้าด้านหลังครับ แล้วก็ปุ่มสกินรูปโปรไฟล์ก็ขยับได้นะฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่การโจมตีปกตินะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลหนึ่งครับ นี่ครับสกิลหนึ่ง แล้วก็สกิลสองครับ จะเป็นจิ้งจอกนะครับกระโดดขึ้นมา
玲珑伴我，吾道不孤。哎，
แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับ
国书起，
โอ้โห ultimate สวยนะ
落满地。明媚之下，雨花绽放。
ชึบแล้วก็เอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปนะครับ นี่ท่าวาร์ปก็สวยสกินเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินคลิกซี่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูสกินต่อไปเลยครับสกินต่อมานะครับเป็นสกินของบิวโรนะครับสกินนี้นะครับเป็นสกินที่ผมคิดว่าอาจจะอยู่ระดับ Miracle นะครับอันนี้ก็มีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ นี่เลยอย่างเท่นะดู อือหือ นี่ครับ โมเดลแล้วก็ในส่วนของ ปุ่มสกินรูปโปรไฟล์ขยับได้นะครับ เนี่ยไปครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกต์กันเดี๋ยวเรานะครับมาดูที่การโจมตีปกตินะครับเนี่ย จะเป็นแนวแปดบิตเลยนะคล้ายๆอ่ะ แล้วก็สกิลหนึ่งครับ นี่สกิลหนึ่งฮะ ชึบ แล้วก็สกิลสองครับ นี่ครับ skill สองนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับสร้างบอร์ดมาแป๊บหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์ skill Ultimate ครับ จะเป็นรถนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของท่าวาร์ป นี่ครับท่าวาร์ป ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินบิวโรนะครับ สกินต่อมานะครับเป็นสกินของ Violet นะครับสกินนี้นะครับมีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับสกินนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่แค่ระดับ Ultimate นะครับนี่นะฮะ โมเดลแล้วก็จะมีปุ่มสกินนะครับ แล้วก็สกินเนี่ยมีชุดนะครับมีชุด อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ คล้ายๆกับเกมอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นะฮะ เกมเก่าๆอ่ะ คล้ายมากนะครับโมเดล ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่การโจมตีปกตินะครับนี่ครับการโจมตีปกติ แล้วก็สกิลหนึ่งครับ แล้วก็สกิลสองครับ นี่สกิลสองสวยนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิล Ultimate ครับ นี่ Ultimate
火力全开，清除障碍，火力全开，
ชึบ
清除障碍。
แล้วก็เอฟเฟกต์ท่าวาร์ปครับ นี่ครับท่าวาร์ปก็ประมาณนี้นะครับในการพามาดูสกินใหม่ในคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ